ถ้าว่าความทุกข์คำว่าทุกโขทุกขังเป็นทุกข์แล้วก็ให้มันรู้สึกด้วยจิตใจว่ามันเป็นทุกข์อย่างไร กิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็รู้จักตัวกิเลสแล้วว่ามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างไรให้มันสันทิฏฐิโกเสมอไป ไอ้สิ่งที่จะต้องสันทิฏฐิโกก่อนเรื่องอื่นนั่นก็คือ เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่คู่ปรับของมันทุกคู่คู่คู่สร้างของมัน ถ้าเกิดเอ่อเป็นวิญญาณเป็นผัสสะเป็นเวทนาอย่างไรนี่ต้องเป็นสันทิฏฐิโก แล้วก็เป็นเรื่องแรกตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเป็นจุดตั้งต้น ของพรหมจรรย์ ในส่วนปริยัติก็ต้องเรียนเรื่องนี้เป็นเบื้องต้นในส่วนปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติเรื่องนี้ เป็นเบื้องต้นในส่วนปฏิเวทก็ต้องได้ผลเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก นี่สันทิฏฐิโก ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่จะมาสันทิฏฐิโกกับพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิยากนะนี่ยากว่าแต่ปากนั่นแหละยังไม่สันทิฏฐิโกนี่ยากที่สุด ไปสันทิฏฐิโกที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเสียก่อนมันยังง่ายกว่า คนพอจะเห็นได้ว่ามันทำกันอย่างไร แต่จะจะให้มารู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งยังไม่เข้าใจเห็นเห็นไม่ได้นี่ยากแต่ก็ต้องว่ากันไปก่อนว่าแต่ปาก ตามพิธีกันไปก่อนรับรับตามพิธี แม้จะมีลักษณะเป็นไสยศาสตร์ก็ไม่เป็นไร นี่ยอมรับเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งที่ไม่รู้อะไรกันไปก่อน แล้วค่อยศึกษาเพิ่มเติมเพิ่มเติมจนกว่าจะสันทิฏฐิโก ดับทุกข์ได้ทีหนึ่งจะรู้จักพระพุทธเจ้าขึ้นทีหนึ่งรู้จักพระธรรมขึ้นทีหนึ่งรู้จักพระสงฆ์ขึ้นทีหนึ่ง เราต้องดับทุกข์ในหัวใจเราเองให้ได้เสียก่อนนะพอรู้จักดับทุกข์ได้แล้วนะโอ้พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นนะคือดับทุกข์คืออย่างนั้นนะ พระธรรมความดับทุกข์เป็นอย่างนั้นนะ พระสงฆ์ผู้ดับทุกข์ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันจะเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นสันทิฏฐิโกได้ก็ต่อเมื่อเราดับทุกข์ได้ในจิตใจของเราเอง เพียงแต่อ่านหนังสือเรื่องพระพุทธคุณธรรมคุณนี่ไม่ยังไม่ไม่ไม่ถึงยังไม่ถึงสันทิฏฐิโก สันทิฏฐิโกทางปริยัตินี่มันเป็นแนวบ้างเท่านั้นแต่มันไม่ใช่ตัวจริง แต่ก็ยึดไว้ก่อนเพื่อเป็นหลัก เป็นแผนที่เหมือนกับเป็นแผนที่ยึดหลักไว้ก่อน พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิก่อนย้ายเปลี่ยนได้ แล้วค่อยไต่เข้าไปหาเข้าไปหาคอยจ้องที่จะรู้ พอจิตดับทุกข์ได้รู้สึกว่าไม่มีทุกข์ทีหนึ่งโอ้พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เองนี่ พระพุทธเจ้าองค์ไหนที่ไหนเมื่อไรก็เป็นอย่างนี้เองเป็นอย่างที่จิตของเรากำลังดับทุกข์กำลังไม่มีทุกข์ พระธรรมก็คืออย่างนี้เองคือความดับทุกข์ พระสงฆ์ผู้ดับทุกข์ตามก็เป็นอย่างนี้เองเมื่อนั้นแหละ มีสันทิฏฐิโกในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ขึ้นมา เดี๋ยวนี้กลัวว่ากี่ปีกี่ปีแล้วมันก็จะไม่มีนะจะไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสันทิฏฐิโก เราจึงเป็นกันจนตาย <laughs> ก็ไม่ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นสันทิฏฐิโก พระเณรก็อย่าอวดดีไป <laughs> มันก็ไม่มีถึงสันทิฏฐิโกในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งชาวบ้านก็ อย่าปล่อย เฉยชาไป พระพุทธบริษัททุกคนอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องที่จะ ทำให้ มีสันทิฏฐิโก ในตัวพระธรรมในตัวพระศาสนา พูดแล้วมันก็จะถูกหาว่ามากไปมั้ง พอเราดับทุกข์ได้เห็นทุกข์และดับทุกข์ได้เมื่อนั้นเราเป็นพระพุทธเจ้าเอง <laughs> พูดอย่างนี้ก็หาว่าจาบจ้วงพระพุทธเจ้า ที่จริงมันเป็นอย่างนั้นนะ จิตนั้นน่ะมันเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาแล้วน้อยๆนะองค์น้อยๆนะ จิตที่มันดับทุกข์ได้รู้สึกความดับทุกข์ได้จิตนั้นน่ะมันเป็นพระพุทธ